ชี้ช่องทางรวยพ่อบ้านใจกล้าเปิดร้านขโมยชุดเมียมาขายแคปชั่นแต่ละชุดสุดฮาสำหรับใครที่เป็นสายช็อปตัวแม่ซื้อของเก่งเอฟเร็วและโอนไวจนมีของสุ่มเต็มบ้านแทบจะล้นตู้คงเคยถูกบ่นจากคนรอบข้างกันบ้างทำให้หนุ่มพ่อบ้านใจกล้ารายหนึ่งเปิดร้านค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อดังโดยมีชื่อร้านสุดท้าทายอำนาจเมียว่าขโมยชุดเมียมาขายแต่ที่เด็ดกว่าชื่อร้านเห็นจะเป็นเสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่มีคำบรรยายสุดฮาหัวเราะแทบน้ำตาไหลจนกลายเป็นกระแสไวรัลในโลกโซเชียลไม่เคยใส่ซื้อมาเพราะอยากได้เฉยๆหรือกางเกงยีนขอทานครับใส่แล้วจนแน่นอนข้อความถัดมาบอกว่ามันซื้อมาทำไมไม่รู้รกตู้ชิบหายข้อความถัดมาบอกว่าอยากใส่เดี่ยวกับเมียข้อความถัดมาบอกว่าดูรวยนะแต่เนี่ยจนข้อความถัดมาบอกว่าไม้พรมที่เหมือนหน้าห้องน้ำเป๊ะข้อความถัดมาบอกว่าเสื้อขอบหมาตัวเล็กข้อความถัดมาบอกว่าซื้อมาก็ไม่ใส่ขอเถอะพอเถอะนะข้อความถัดมาเกาหลีร้องคิมูจิอิคึข้อความถัดมาอะไรก็ไม่รู้ดูไม่ออกข้อความถัดมาบอกว่างานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญข้อความถัดมาบอกว่าลองซื้อไปกองไว้ที่บ้านก่อนข้อความถัดมาบอกว่าเสื้ออะไรก็ไม่รู้ซื้อมาก็ไม่ได้ใส่และใส่ครั้งเดียวอยู่ในตู้ตลอดไปเป็นต้นนอกจากนี้เพียงไม่กี่สัปดาห์ร้านค้าหัวขโมยชุดเมียมาขายของพ่อบ้านใจกล้าคนนี้ก็มีผู้เข้ามากดติดตามมากถึง สามพัน คนแถมบางตัวยังขายหมดแล้วอีกด้วยซึ่งตอนนี้ยังไม่อาจทราบได้ว่าแฟนสาวของผู้เป็นเจ้าของเสื้อผ้ารู้หรือยังว่าเสื้อผ้าถูกขโมยมาขายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ